ตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหมแล้วสุดท้าย ตึ๊บ ตายเถอะ ตายเถอะ ไหวบอ ไหวบอแล้วคอมโบ แล้วก็ยิง ยิง ยิงคอมโบไป ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มา VSS กับ Barrett เอาจริง Barrett ก็ไม่ได้เป็นปืนที่มันหาง่ายขนาดนั้นนะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนลงกับเราอยู่นะครับเอาปีกปีกไก่ปีกไก่เนี่ยเอาอีกแล้วสิ่งสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปเกมไหนถ้าเราอยากเล่นปืนอะไรนะปืนนั้นมันจะไม่ drop ครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ไง เอ เค เยี่ยมเลยเกมที่อยากเล่นไม่มี VSS VSS เมื่อกี้มันลงกับเราคนหนึ่งไม่ใช่หรอมันไปไหนวะมันมีคนลงกับเรามาตี้หนึ่งอ่ะเขาไม่บวกกับเราจริงหรอไม่มีเลยครับ VSS ออกไหมกดออกเข้าใหม่ไหม ลองเฮ้ย เฉยเลยว่ะเฉยเลยเอ้ย ชิบหายแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะสถานการณ์ได้ว่ะสถานการณ์ได้ครับเกมนี้ผมว่าผมเข้าไปชาร์จเลยครับ แล้วก็บอกไปว่าผมไม่ติ่มนะ reset ปะ เฮ้ยสวย สุดยอดผมไม่ติ่มนะครับผมไม่ติ่มนะผมบอกก่อน บ้านนี้เหรอได้ยินเสียงนะเราได้ยินเสียงนายนะไอ้หนุ่ม ทุกคนคิดว่ามันคือกล่องศพหรือคนนะ เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวน่ะเข้าใจป่ะ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะเกมนี้ติ่มหรือเปล่าไม่ติ่มนะครับผมบอกก่อน ไปเก็บตาล่าก่อนตาล่าเก็บตาล่าเก็บตาล่าเก็บตาล่าฟืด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 เหมือนจะอยู่ชั้นหนึ่งแล้วมั้งน่ะยังอยู่ไหมครับ ไอโบมีสามลูกอะพอได้ฟาร์ม เป็นตาล่าที่เกลือที่สุดในวันนี้ โอ้เขาหนีไปแล้วอะ เฮ้ย โอ้โหเกือบไปเกือบไปช่วงนี้ยิ่งติดประมาทอยู่ผมอะชอบยิงแล้วไม่ค่อยตั้งไอวอล สวยครับสวยโอ้ไอวอลไอวอลแจมแจมถ้าได้ Barrett จะเจ๋งกว่านี้นะเพราะว่า มันจะเป็น combo ที่โหดร้ายและทารุณนะครับเหมือนที่ผมได้เคยบอกไว้เวลายิงแล้วมันติดพิษเนี่ยยังไงเขาก็ตั้ง ice wall พอเขาตั้ง ice wall ปุ๊บเราก็เอา Barrett ยิงแบบนิ่มๆแค่คิดก็สยิวแล้วอะทุกคน Barrett จ๋า Barrett อยู่ไหนจ๊ะ หรือว่าเราจะเล่นเป็นยิงยิง เอ ดับเบิลยู ก่อนไหมเออเล่นแบบยิง เอ ดับเบิลยู ไปก่อนแล้วก็เอา VSS ซ้ำอย่างนั้นก็ตายเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเรายิง VSS โดนสักประมาณ สามสี่ นัดอะตายนะเพราะ เอ ดับเบิลยู มันก็นัดละร้อยห้าสิบอยู่แล้วถูกปะเออได้อยู่นะชึบ เฮียประมาทตั้งนานแล้วไม่ใช่ตอนนี้ว่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บ ice wall แต่มักไม่ได้ใช้ครับ ถูกไหมใครเป็นคนพูดว่าวันก่อนเลยเนี่ยเมื่อวานเลยเนี่ยเฮียเป็นคนที่เก็บ ice wall มาเยอะครับแต่มักไม่ได้ใช้ กูเก็บมาทำไมเนี่ย เฮ้ยมีคนโดดแล้วว่ามันมีคนโดดเข้าไปในวงแล้วอะแต่ตรงนี้มันวงฟ้าทุกคนยังไงมันก็ต้องมี Barrett วางครับเชื่อผมมันเป็นอะไรที่ basic มากๆเพราะคนส่วนมากเกมหนึ่งเนี่ยจะมีคนเล่น Barrett เนี่ยไม่น่าจะเกินสามคน คนเล่น Barrett ไม่น่าเกินสามคนครับผมมั่นใจว่าตรงนี้จะต้องมี Barrett วางไว้อยู่ ชึบอ้าว ice wall ด้วยอะไรมันจะดีขนาดนี้ ไม่มี Barrett วางเลยครับมีแต่คาเก้าแปดไม่งั้นคนก็น่าจะหยิบไปแล้วอะไป Let's go เก็บมาให้คนที่ฆ่าเฮียไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหมิ่นผมอีกแล้วนะครับ ชึบอุ้ย ทุกคนดู เป็นไง เอาวะเอาวะเอาวะ Barrett วะมีคนใช้ Barrett วะ กวนตีเหรอครับคุณคุณคิดว่ากูตลกเหรอครับ ระวัง เฮ้ย โดนได้ไงวะ แฮ่แฮ่แฮ่เกือบไปแล้วมึงก็โหดเกินมึงปาระเบิดได้เท่มากเลยอะเกือบไปแล้วครับทุกคน Barrett ดีกว่าครับ เอ ดับเบิลยู มันเจาะ ice wall ไม่ได้ครับ <laughs> เอ ดับเบิลยู มันแรงก็จริงครับแต่มันเจาะ ice wall ไม่ได้ครับเพราะว่า Barrett ดีกว่าฮะโอ้เมื่อกี้ปาระเบิดได้เฟี้ยวมากครับปาปาระเบิดชิงหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งครับเมื่อกี้เกือบตายได้มาห้าคิวว่ะทุกคนคิดว่าเกมนี้ชนะปะคิดว่าชนะไหม เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อกล่องศพ เฮ้ย เฮ้ย ตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหมนะสุดท้าย ซึบ ตายเถอะ ตายเถอะตายเถอะไอชิบหาย มึงตายเถอะโอ้โห จะวิ่งไปไหนเล่าอืมนี่ก็วิ่งซะไกลเชียเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วทุกคนบนปล่องฮะบนปล่องมีคนเรียก airdrop อีกแล้ว เหงาเบอร์ไหนวะน่ะ คนตอนแรกยิงไม่ได้ปะ มันเขี้ยวมันเขี้ยวขึ้นไปทำไมเนี่ยเขาขึ้นไปทำไมครับน่ะ ใครอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ เอาลัด เอาได้ด้วยกูเอาได้ด้วยชิบหายละเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวหน้าเข้าไปเลยครับ เฟี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วอะ มันเป็นคอมโบก็บอกอยู่ อะไร อะไร อะไรเนี่ยทำอะไรโอ้ชอบทำอะไรไม่คาดฝันให้กูได้เห็นจริงๆเลยนะเกมเนี้ย คือเขารู้ว่าผมอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าหรือเขาไม่รู้ฮะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะโอ้แต่ combo Barrett vs มันเจ๋งจริงทุกคนคือมันเป็นอะไรที่คนปกติเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบเออเราอ่ะจะเล่น VSS ถูกป่ะแต่กลายว่าเราอ่ะเล่น VSS ไงอืมโอ้โห ice wall ice wall เยอะเกินว่ะผมพกอะไรมาไม่ได้ทำไมผมเก็บ ice wall ไม่ได้วะ ice wall อย่างเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้มีประมาณแปดแสนห้าหมื่นลูกอ่ะ ไปเดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่าครับข้างล่างน่าจะปลอดภัยกว่าข้างบนมันเล่นลำบากเดินมาทางนี้ทีไรหลอนป้อมทุกทีเลยอะกลัวว่าบนป้อมจะมีคนเออว่า เออไอตัวข้างบนผมลืมไปเลยนะว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะรอยิงมันนี่ว่า ลืมเฉย เฮ้ย ไว้วอ ไว้วอแล้วคอมโบ ถ้าไม่ตาย VSS ก็ตายเพราะ Barrett ครับจริงๆ เหลือกี่ตัวแล้วอ่ะอู้เหลือหกตัวเกมนี้แนวไดกระแชมคน ชุบชุบ เฮ้ย เฮ้ยหมอบ อ้าวดาวอีก นั่งรอดีกว่า ตัวข้างบนยิงมากเลยคือยังไงเขาต้องเข้าวงไว้ทุกคน แล้วก็ยิง ยิง ยิงคอมโบไป มันเป็นแผนล่อให้เขาต้องตั้งไอวอลฮะแม่เฟี้ยว กระสุนจะหมดนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวไอวอลเกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว อุ้ยเอาวะเอาวะ อืมมันมีคนล้าผม นี่ไงล้าดเหรอล้าดเหรอเราอะเหมือนจะมีต้นไม้ตรงนั้นอะที่ผมรู้สึกได้ว่ามีอะ นี่ไงนี่ไงว่าแล้วว่าแล้วเชียวมันมี นี่ นี่ไง นี่ กูหลบอย่านอกจอเลยอะ
Nope.
ปัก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 เฮ้ยลบ ปัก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 วางไอ้บอ ปัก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  ปัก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 เฮ้ยกดท่าแล้ว โคตรเอาเลยครับ VSS ก็ยังเป็นปืนหนึ่งที่โกงนะสำหรับผมอะ เออมันก็ยังเป็นปืนหนึ่งที่มันโกงมากเลยนะสวย สิบสาม kill อีกแล้ว ห้าพัน damage รอบนี้จัดว่าแจ่ม แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู